กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งเงินเยียวยาชาวนาหลังน้ำท่วมนาข้าว 1,340 บาทต่อไร่ รายละไม่เกิน 30 ไร่ เรามาติดตามข่าวสารนะครับเงินเยียวยาให้กับทางพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับหลังจากที่เกิดภัยพิบัติน้ำท่วม นายณัฐกิจของทิพย์นะครับอธิบดีกรมการข้าวซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับหลังจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นส่งผลให้นะครับมีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยทางนายดร.เฉลิมชัยนะครับศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ทางกระทรวงเกษตรนะครับจึงได้มอบหมายให้กรมการข้าวและกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับประสานความร่วมมือให้การเยียวยาชาวนาทุกท่านนะครับโดยยึดตามหลักเกณฑ์ปฏิบัติปลีกย่อยนะครับเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับในปีพ.ศ. 2564 นั่นเองครับ หลังจากที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัตินะครับซึ่งมีการประเมินพื้นที่และได้รับความเสียหายนะครับซึ่งพี่น้องชาวนานะครับจึงจะได้รับความช่วยเหลือนะครับไร่ละ 1,340 บาทรายละไม่เกิน 30 ไร่นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกิจกรรมของเกษตรในพื้นที่ประสบภัยนี้นะครับหลังจากน้ำลดนะครับทั้งในพื้นที่ชลประทานและพื้นที่นอกเขตชลประทานทางภาครัฐนะครับฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องมีการติดตามนะครับให้คำแนะนำและการดำเนินการนะครับตามความเหมาะสมต่อไปอีกด้วยนั่นเองครับ อธิบดีกรมการข้าวนะครับได้กล่าวว่าสำหรับปริมาณเมล็ดพันธุ์ที่กรมการข้าวนะครับให้ความช่วยเหลือนั้นจะสนับสนุนนะครับให้กับเกษตรกรรายละไม่เกิน10ไร่ไร่ละ7กิโลกรัมนะครับในส่วนของนาดำนะครับ และสำหรับนาหวานนะครับไร่ละ15กิโลกรัมซึ่งได้สั่งการนะครับให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์วิจัยข้าวนะครับในพื้นที่ได้ประสานงานความร่วมมือกับเกษตรตำบลนะครับและเกษตรอำเภอและในส่วนของเกษตรจังหวัดนะครับในการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนั่นเองและกำชับนะครับให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับให้คำแนะนำพี่น้องชาวนาทุกท่านเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับพี่น้องชาวนาซึ่งได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมฉับพลันอยู่เป็นประจำเกษตรกรนะครับควรใช้พันธุ์ข้าวที่ทนต่อน้ำท่วมฉับพลันคือในส่วนของพันธุ์ข้าวกข51นะครับ และในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับแนะนำให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวในระยะน้ำนมเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์แทนนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ